ผมอยากรู้ว่าเอ่อคือเข้าใจนะว่าอาจารย์ อาจารย์อยากจะเอาวิชาความรู้เรื่องของฮวงจุ้ยมามาเผยแพร่นะฮะแต่ <coughs> มันมีจุดอะไรที่ทำให้ให้ลุกขึ้นมาเพราะว่า คือผมเชื่อว่าวิชาความรู้เรื่องพวกนี้เนี่ยคนไทยในในตอนนั้นจนถึงตอนนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยได้เปิดรับสักเท่าไหร่
ครับ
นะฮะอะไรเป็นจุดพลิกผันหรือจุดที่ทำให้อาจารย์ลุกขึ้นมาบอกไม่ได้แล้วฉันต้องทำแล้ว
ก็ตอนต้มยำกุ้งอะฮะที่ว่าประเทศไทยนี่แย่มากแล้วก็ลดค่าเงิน
อือฮึ อือฮึ
หายไปครึ่งครึ่ง
อือฮึ
คนเป็นหนี้เป็นสินกันแย่เลย ซึ่งที่อื่นเขาไม่เป็นมีเราเป็น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไม่ช่วยให้ ลืมตาอ้าปากกันได้นี่ก็คงจะยากจนกันอีกนานเลย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ทนดูไม่ได้ ก็คิดว่าถึงเวลาที่จะต้องต้องเอาวิชาความรู้มาช่วย เพราะจริงๆมันเป็นเรื่องง่าย นะถ้าเราได้อยู่ใกล้ชิดได้สัมผัสในวิชา เหมือนอย่างที่เนี่ยพาคุณเมย์ ไป ดูของจริงๆ
ครับ
ได้เห็นได้เห็นสไตล์การ ชีวิตความเป็นอยู่
อือฮึ
ก็จะรู้ว่าออกมัน คนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาทำฮวงจุ้ยมันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมฮะไม่ใช่เป็นเรื่องที่พูดเล่นกัน
อือฮึ
ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาว่ามาเพื่อที่จะทำ หาประโยชน์เข้าส่วนเข้าเข้าตัวเพราะจะเห็นว่าให้ให้หาก็ยังไงก็ไม่คุ้ม
อือฮึ อือฮึ ไม่คุ้มที่จ่าย อือฮึ
<coughs> ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะถ้าถ้าอาจารย์หวัง
ฮะ
หวังที่จะหาสตังค์จากตรงนี้เนี่ย เอ่อผมเชื่อว่าโดยหลักการค้าแล้วก็ถือว่า <laughs> ไม่ค่อยถูกต้องสักเท่าไหร่แค่แค่เพราะลงทุนไปมากกว่าสิ่งที่จะ return กลับมา
ขาดทุนมหาศาล
อือฮึ
ถ้าจะเป็นการทำธุรกิจ
อือฮึ งั้นต้องถามคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนที่ดูรายการอยู่อาจารย์เอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะที่ในการทำ
อ๋อฮะก็จากสมัยที่อยู่ต่างประเทศ
อือฮึ
อ่ะ ก็สะสมมาโดยตลอด ส่วนใหญ่จะสะสมเป็นของเพราะว่าเราไม่ค่อยจะรับตังค์นะฮะ
อือฮึ
นะครับก็คือ เราอยากจะได้อะไรเราก็จะตกลงกันไว้ว่าเออถ้าทำสำเร็จแล้วไอ้ชิ้นนี้ชิ้นนั้น ซึ่งอันเนี้ยก็คือคุณอ่า มูลค่ามันเพิ่มขึ้น
อือฮึ อือฮึ เหมือนกับว่าคือถ้าอาจารย์ไปทำฮวงจุ้ยที่ต่างประเทศ
อืม
เขาอาจจะจ่ายสมมุติว่า ตีมูลค่าไปสักอ่ะร้อยล้าน อาจจะจ่ายสตังค์มาส่วนหนึ่งแล้วก็เลือกว่าเป็นของเป็นหินเป็นอะไรที่เป็นเคล็ด
ใช่ครับ
อย่างนั้นมาแทนด้วยอือฮึแล้ว
ฮะ ซึ่งมันมันหายากแล้วก็ยิ่งนับวันมันก็ยิ่งไม่มีแต่ว่าเป็นสิ่งที่จะเอามาสามารถทำฮวงจุ้ยได้
อือฮึ อือฮึ อืม
คือได้เงินมายังไงก็หมด
อือฮึ
แต่ถ้าได้เป็นของมาเนี่ยแล้วเอามาทำฮวงจุ้ยคือเงินนะเอามาทำฮวงจุ้ยไม่ได้ แต่ของเนี่ยเอามาทำฮวงจุ้ยแล้วมันงอกเงยมากกว่า เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเนี่ยทุ่มเทไปกับการสร้างอาณาจักรฮวงจุ้ยมากกว่า
อือฮึ
พยายามหาพื้นที่ที่ดีที่สุดพยายามสร้างบ้านที่แข็งแกร่งที่สุด
อือฮึ
พยายามหาเคล็ดนะในอดีตที่จักรพรรดิ นะเคยเป็นเคยใช้โดยเฉพาะจักรพรรดิที่มีความรู้ทางด้านฮวงจุ้ยสูงๆ
เขาใช้
อ่าตรงนั้นจะมีพลังของเขา
อือฮึ
และนั้นจะต่อยอดมาที่ที่เรา
อือฮึ เหมือนจะคล้ายๆกับเรื่องของ วัตถุมงคลทำนองนั้นหรือเปล่าครับคือถ้า คือถ้าเป็นคนไทยเราเข้าใจง่ายๆว่าโอเคถ้ามีพระดีหรือมีอะไรดีเก็บไว้กับตัวก็จะเพิ่มพลังหรือคุ้มครองอะไรอย่างนั้น
ก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าเราเรามองถึง
อือฮึ
ในแง่ของพลัง
อือฮึ
ว่าเราต้องการพลัง
อือฮึ
จากใครเป็นพลังอะไรแบบไหน
อือฮึ อืม
ไม่ไม่ได้อาศัยของการอาศัยเวทมนต์หรือ พุทธคม
ครับ อือฮึแต่อาจารย์ก็เรียนรู้วิชามากมายนอกเหนือจากฮวงจุ้ย
ครับ
เอ่อเรื่องของเลขศาสตร์เรื่องของศาสตร์เร้นลับต่างๆ
ครับ
ก็เรียนรู้หมด
ฮะ
อือฮึ คือผมอ่านจากหนังสืออาจารย์หรือแม้แต่กระทั่งได้สนทนากับอาจารย์คือเวลาพูดศาสตร์อะไรออกไปเนี่ยอาจารย์จะอธิบายได้แม้ว่าเรื่องนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของฮวงจุ้ยก็ตาม
คือฮวงจุ้ยมันครอบหมดนะฮะ
อืม
ครอบหมดทุกอย่างทุกอย่างนี่คือฮวงจุ้ยจริงๆแล้วคือทุกอย่างคือฮวงจุ้ย
อืม
แต่ว่า ทุกอย่างเนี่ย อาจจะไม่มีฮวงจุ้ยอยู่
อืม
เพราะว่าเขามองไม่เห็น
อืม
นะแต่ฮวงจุ้ยเนี่ยอะไรก็ได้ที่พูดมาเนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของชีวิตเนี่ยไม่มีสิ่งไหนที่หนีพ้นเรื่องของพลัง
อืม ครับเรากำลังสนทนาอยู่กับท่านอาจารย์รัตนัทอัศกุลโกวิทนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราได้มีโอกาสได้นั่งสนทนาผมก็เลยจะสอบถามถึงความเป็นมาสักหน่อยหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะเรานั่งอยู่กันในห้องอาหารแต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของอาหารสักเท่าไหร่นะฮะเพียงแต่ว่ามีบางเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดว่า เรามาสนทนากับบุคคลท่านนี้เนื่องจากอะไรเป็นยังไงได้รู้ถึงประวัติของอาจารย์นะฮะ